ไม่ถึง ชึบ ชึบ โอเคไงต่อ โอเคนะครับก็ทำมาสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับก็นะฮะก็ในวันนี้นะผมจะมาเล่น Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์ตะลุยแมพเดอะซีรี่ย์กันนั่นเองนะครับก็โอเคนะก็เดี๋ยวนี้ก็ เรามาต่อกับแมปเดิมนะฮะก็นะฮะอัดต่อจากเมื่อกี้เหมือนเดิมเลยนะฮะก็ นะฮะ บอกเลยว่าเล่นแบบโคตรเร็วนะฮะนะรีบเล่นทันทีนะฮะเนาะอัดต่อยาวๆนะฮะ โอเคจังหวะนี้ไงต่อวะ โอเคนะตรงนี้เริ่มตรงนี้ นะ จบตะกี้ปุ๊บอัดต่อเลยนะโอเค ทำไมด่าน2มาดูเร็วกว่าด่านแรกวะหรือว่าผมคิดไปเองวะนี่ผมก็ไม่รู้ นะฮะ โอเค ปุ๊บโอเค โอ้โหผมอัดยาวเลยเนี่ยปุ๊บปุ๊บโอเคเกือบตกละ ยาวไป ปึ๊บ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 ไม่ใช่หรอกมันเก่งมือชิบเป่งเลยนะโคตรเก่งอะปวดมือมากตอนนี้นะฮะก็เล่น3ตาเล่นแบบนานๆเงี้ยนะฮะ นี่ผมอัดมาจะเกือบชั่วโมงอยู่แล้วเนี่ย โอเค โอเคต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โหสูงซะด้วยชึบโอเค เดี๋ยวก็ผ่านนะ ตึงเกิน <laughs> อะไรวะ โอเคเนี่ยบอกแล้วแบบนี้ขยันออมซะจริงนะฮะ โอเคจึ๊บ จึ๊บเดี๋ยวนั่งผมเปลี่ยนท่านั่งก่อน โอ้ยปวดมือชิบเป่งเลย จึ๊บโอเค เกือบโอเคตอนนี้ผมจะรีบนะ ต้องทำเวลานะฮะ ปุ๊บมาต่อชึบ ด่านนี้แม่งมาวะ ไงต่อวะ กระโดดเหรอ น่าจะใช่นะฮะแล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ ไม่ ติด อี ปึ๊บโอเค โอเค อุ้ยเกือบกดไม่ติดแล้วตะกี้ โอเค อึ๊บโอเคตรงนี้แล้วมาตรงนี้โอ้โหขยันอ้อมซะจริงแบบนี้ ชึบโอเค เอาเตียงนอนมาทำไมวะ ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โหดูมันอ้อมท่านผู้ชม อ้อมเก่ง โอ้โหดูมันอ้อม อ้อมแบบไร้ที่ติเลย โอ้โห ขยันอ้อมอะไรขนาดนี้ โอ้โห ตรงนี้ได้เนี่ยว่าจะโอ้โหเลยหรอวะ แล้วไงต่อ ไงต่อวะ อ๋อเขาจะทำไมเขาเอาเตียงมาทำไมโอ้โหนี่มันอ้อมขนาดนี้เลยนะ สุดยอดจริงๆนะแบบนี้ หนึ่งแห่งการอ้อมชัดๆเลย โอเคแล้วก็ตรงนี้ต่อชึบโอเค ง่ายได้บอกแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บโอเค จะมาถูกปะเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ละ ผมขึ้นน่าจะขึ้นผิดนะฮะ อ๋อ ตรงนี้เหรอ น่าจะใช่นะฮะ เดี๋ยวมันใช่ไปเนี่ย สุดยอดไปเลยนะฮะอ้อมยาว ว่าโง่รอบเดียวโอ้โหสุดยอด ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ป่ะวะ อ๋อทำไมผมคิดไม่ได้วะโอ้โหแล้วโดนเริ่มใหม่ซะไกลเลย โอเค ก็เนี่ยโอ้โหขยันอ้อมซะจริงเลย ชึบ ชึบ ติดอีกแล้ว ปึ๊บ นี่ โอเค ยาวๆนะผู้ชม ปึ๊บ โอเคต่อ เมื่อกี้เร็วไปนิดนึงอะรีบไปนิดนึงโอเคเอาใหม่ โอเค เรียบร้อย เสียงมังกรแม่งก็ดังชิบเป่งเลย ชึบ ชึบ ผมนึกว่าผมจะเล่นแบบนี้นานแล้วเนี่ยปรากฏว่า แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บนี่โอ้โห รัวๆนะเดี๋ยวต้องทางนี้ เรียบร้อย พูดปุ๊บ กูแตกปั๊บนะฮะ เดี๋ยวมาจะ 3,000 วิแล้วเหรอ โอเคเราห้ามเกิน 3,500 นะฮะ ต้องห้ามเกิน 3,500 โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ชึบ อ๋อตรงนี้ตรงนี้เนี่ยประตูมันประดับทำไมวะผมนี่งงจริงเลย โอเค checkpoint นะฮะ โอ้โหนี่ผมเล่นมา เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย น่าจะเบื่อกันเลยทีเดียวนะโอเค รีบเล่นเลย เรียบร้อยตกนะฮะ ปึ๊บ ชึบ โอ้โหติด โอเคปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ ต่อ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นี่ เขาเรียกว่าฝีมือนะฮะ <laughs> แล้วไปไงต่อวะ ตรงนี้เหรออ๋อตรงนี้ดูดิมันท่านผู้ชมมันอ้อมเก่งจริงเลยเว้ย คนทำก็ขยันทำให้มันอ้อมซะจริงเลย โอเคปุ๊บน่าจะผมดูลักษณะทุยดูจากลักษณะแล้วนะก็น่าจะสร้างนานเหมือนกันนะ ปุ๊บ ปุ๊บนี่ ชึบ ชึบ ดูอ้อมนะดูมันอ้อมโอ้โห ชึบ ชึบ โอ้โห โอเค โอ้โห อ้อมแบบอ้อมจริงๆ ปุ๊บ นี่เหมือนเห็นผมเล่นแบบเหมือนรู้ว่าแมปเป็นยังไงนะแต่ความเป็นจริงนะ เดินมั่วนะเนี่ย <laughs> นะฮะ แบบผ่านตรงนี้ต่อแบบเดินยาวๆต่อแบบสังเกตเอานะแบบเฮ้ยตรงนี้เป็นรูตรงนี้ต้องกระโดดตรงนี้อย่างงี้นะฮะ แบบท่านผู้ชมคงเห็นแบบ เฮ้ยเล่นเหมือนแบบเพิ่งเหมือนเคยเล่นมาปรากฏไม่ใช่ฮะครั้งแรกเนี่ยเรียบร้อย โอเค <laughs> โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวรีบไปหน่อย ทีนี้โคตรเก่งมือบอกเลยนะปวดหลังด้วย มันปวดมือมากท่านผู้ชม เล่นเนี่ย โอเคตรงนี้ต่อ ตรงนี้ต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่แหละผมรีบเล่นเพราะว่ามันปวดมือมากนะผู้ชมเล่น3ตาเลยคือแม่งแต่ละด่านคือโคตรนานนะท่านผู้ชม นะฮะ ปุ๊บ ไงต่อ ถ้าผมคิด ไม่ผิดก็ต้องอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้อ๋อบอกแล้วต้องใช้สมองนะด่านนี้ เอ้ยแมปนี้เรียบร้อยได้ใช้สมองกูแตกเลยนะฮะ โอเค ปึ๊บ ตอนนี้ปวดมือชิบเป่งเลย ปึ๊บนี่ เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วถ้าตะกี้กดหน้าอีกนิดนึงฮะ อ๋อเยส <laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผิด ปึ๊บนี่ต่อ ปึ๊บ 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 เดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเชื่อดีท่านผู้ชมมันต้องมีอ้อมท่านผู้ชม อ้าวไม่มีหรอ <laughs> หรือว่าอ้อมมันยาวขนาดนี้วะอันนี้ผมก็ไม่รู้ โอ้เชิต โอ้โหนั่นแหละนะอ้อม <laughs> ดูมันอ้อมนะฮะ ขยันทำอ้อมซะจริงเลย โอเค โอ้ ผมตะกี้ผมนึกว่าตาไอ้ด่านตะกี้จะมีอ้อมนะแต่ดันไม่มีนะมาอ้อมอีกอันหนึ่ง โอเค ทีนี้ผมเริ่มเกรงมือเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะผู้ชมมันผมเห็นอะไรแบบๆนะฮะ โอ้ท่านผู้ชม โอ้ ไงต่อวะ คืออะไรวะอะไร อ๋อ ตกใจหมดนะ แต่นี้ยังไม่จบนะต้องไปฆ่ามังกรด้วยนะ โอเคผมเกือบจะปิดแล้วนะผมเกือบจะปิดแมปละ What ฮะ อย่างวะ ฮะ อ๋อ โอ้งี้เลย โอเค ไงต่อวะ อ่ะ อ๋อถูกแล้ว เมื่อกี้นึกว่า มามั่วนะ แบบนี้ต้องมีแบบมีฆ่ามังกรด้วยนะ เอ้ไม่ใช่แมปนี้ดิด่านสุดท้ายเนี่ย มันก็ต้องสมกับเป็นที่เป็นแบบด่าน DN นะเนาะ โหนี่ต้องไปตรงนู้นเลยเหรอ อ่ะ เอ้า โอ้โห โอ้โห เริ่มยาวอี อะไรครับเนี่ย ใช่เหรอ อ๋อ ตรงนี้ท่านผู้ชม โอ้โห โอเคเหลือ 50% แล้วนะเลือดฝั่งนู้น โอเค เราต้องใช้สมองนะด่านนี้ ไม่ถึง ชึบ ชึบ โอเคไงต่อ น้ำตรงนี้ชึบโอเค จะจบแล้วโอ้ ชึบ จบเรียบร้อย The end นี่ลงแม่งแบบนี้แหละ อ๋อ โอ้ my god โอเคนะผู้ชมจบแล้ว ตอนนี้เมื่อยมือมาก โอเคนะฮะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะเนาะก็ ทั้งร้อนทั้งปวดหลังทั้งเมื่อยมือนะโหแบบนี้โคตรทรมานชีวิตกับตัวเองเลยนะโคตรทรมานร่างกายนะก็ โอเคนะฮะไปว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมนะครับนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่ให้คลิปใหม่ๆของผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเจ้าผมไม่ถึง2,000 sub กันด้วยนะฮะก็พูดกี่รอบก็ยังไม่ถึงสักทีนะก็อีก300 sub เนาะก็โอเคเพราะว่าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับเนาะก็เป็นด่านจบของแบบนี้แล้วนะโอ้โห คือวันเดียวอัดสามคลิปก็แบบมันก็ทรมานเนาะ ก็นะฮะจบแบบรีบเร่งรีบนะฮะเนาะก็เอาไปว่าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย